โยให้สวัสดีทุกคนเลยนะครับพวกผมปอนในเกม Minecraft นะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map Minecraft Builder แล้วก็ Mod Shader ใหม่ๆ อีกเพียบเลยดูสิ ดูจากใบไม้เหลี่ยมๆธรรมดานะครับ มันมีความนูน แล้วก็มีแสงเงาต่างๆ ว้าว เฮ้ยดวงจันทร์สมจริงมากเลยเพิ่งสังเกตเห็น ก็แหลกเป็นพิเศษเลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสร้างบ้านของอาซี่นะครับ ขนาด สิบคูณสิบ ถือว่าเป็นบ้านที่สร้างง่ายมาก เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ว้าว ไปดูอุปกรณ์นะครับ ไป อันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์หลักนะครับ อันนี้หลักจริงๆ ก็จะมี กระจกบล็อกที่โคตร ใส ไม่ได้ไปชดนะ แล้วก็ซีเมนต์สีดำกับสีขาว แล้วก็ประตู dark oak แล้วก็ glowstone นะครับ บ้านผมได้บอกไปแล้วนะครับ มีดาดฟ้าไหม ไม่ ไม่ได้บอก มีดาดฟ้านะครับ รู้สึกว่าจะมีสไลเดอร์ด้วย เอ๊ะ บ้านไม่ทำหรอกสไลเดอร์ อะไรสาระ ทำที่กระโดดน้ำพอ ไป เราก็จะขอเว้นไว้ทำกำแพงหนึ่งช่องตรงนี้ เหลือดินตรงนี้ หนึ่งบล็อก ตรงนี้ ตรงนี้คือตัวบ้าน ใช้ หนึ่ง เสาบ้านสีดำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นสีดำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห สอง สาม โอ้ยติด อะไรเนี่ย สาม สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อุ้ยเกินบล็อกหนึ่ง ชิง หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ โอเค รู้สึกว่าประตูเดียวไม่ได้ปะบ้านดูบอกกับประตู เดี๋ยวนะ เฮ้ยบิด กำแพงมาตรงตรงนี้ไง มันจะไม่มีที่เหลือ แป๊บนึงนะครับ ขอเคลียร์ก่อนนะครับ ขอแก้ก่อนนะครับ แป๊บนึง โอเค เสร็จแล้วครับ ก็เริ่มจากเสาบ้าน ไอ้ต้นไม้นี่มันเมื่อไหร่จะหายเนี่ย กดฟัก บล็อกแบ็กแช็กกุ๊กกุ๊ก เอ็กอีเอ็กเอ็ก เอ๊ะ สูงสิบบล็อกหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุบก่อน ชึบชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เออ แหลกทำไมเนี่ยนี่ ก็แต่มันตอนอัดคลิปก็ไม่ได้แหลกนะ ไม่ได้อัดคลิปเนี่ย อัดคลิปก็ไม่แหลกนะ อ๋อ หาไปต้นต้นไม้นั่น โอ้ my goodness นั่นมันอะไรนะ เฮ้ ที่เหลือเยอะเลยอ่ะ อันนี้ประชดนะ เอาอะไรตกมาแล้ว เราตกลงไปแล้ว ตกเตียงครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค มา ก็ต่อไป เราขอทำเสาให้ครบสี่ด้านนะครับ ไป เออ นะครับ ตอนนี้เราก็ทำสี่ สี่ทั้งสี่เสาเสร็จแล้ว ผมได้เคลียร์พื้นกับแปะไฟไว้นิดนึงนะครับ เพื่อจะมองเห็น เราจะใช้บล็อกอันนี้ บล็อกไม้นะครับ บล็อกอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณอะ ก็จะมาแปะอย่างนี้ แปะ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  แปะไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็ม แปะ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  คุณครับ คุณเคยเจอประสบปัญหากับการเครื่องแหลกหรือไม่ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ คือเครื่องแหลกได้ไหมครับ ขอแนะนำให้ไปตัดต้นไม้ แหลกมาก ต้นไม้นี่แหลกโคตรเยอะ ไปตัดทีหายแหลกเลย อ่ะ ที่หายไปเมื่อกี้ ไม่ได้สร้างเสานะ สร้างเสาอีกแค่อันเดียว เดินไปตัดไม้ เออ หายแหลกเลย ก็แปะ แปะ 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 รู้สึกว่าบ้านจะสูงชั้นละห้าบล็อกนะ หนึ่งบล็อกสอง อันนี้บล็อกที่สอง โอ้ยมืดไปไหนมันมองไม่เห็นเลยนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค สอง สี่โอเค เราจะแบ่งชั้น เราขอแบ่งชั้นทั้งสองอย่างแล้วเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะ อันนะครับบ้านก็เสร็จไปแล้วนะครับ เหลือการตกแต่งนะครับ เราจะมาสอนการตกแต่ง ห้องนั่งเล่นนะครับ อ่า ที่จริงจะสอนห้องครัว เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำ ห้องนั่งเล่นกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย เอ่อนี่ก็เป็นอุปกรณ์ข้างต้นอีกเหมือนเดิมนะครับ อ่าเรามีบันไดใช่ไหมครับ อ่าเราก็วางบันไดเป็นรูปแบบนี้ วางไปปุ๊บปุ๊บ เว้นไว้สักหนึ่งช่องทำแบบนี้ ชึบชึบอย่างนี้ วางรูป อันนี้เป็นมอสนะครับ แปะ เห็นไหม ทำเป็นขนมปัง นี่ วางบนอย่างนี้ได้ เรามีปฏิทิน เอาปฏิทินวางแปะไว้ตรงนี้ นี่คือปฏิทินที่เหมือนที่สุด และเราก็จะทำ ทีวี ทำทีวีด้วยไอ้นี่ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย paper ต้องการรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อุ้ย เออ สมมติแล้วกันว่ามันเป็นทีวีนะ เพราะมันไม่เหลืออะไรแล้ว อันนี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างก็แต่งแล้วในห้องน้ำมันแคบมากก็ตกแต่งมีอ่างน้ำ ห้องบนก็เตียงนอนแล้วก็ของตกแต่งอื่นๆเพิ่มนะครับ ก็เหมือนบ้านตกแต่งตอนแรกๆนั่นแหละ อันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย